ได้กลิ่นคาวเลือด ครับ
โอ้ แม่
มินทรถึงกับตกใจอุทานเรียกแม่
แม่ แม่วันนา แม่ แม่
จากแม่มานาน มาพบแม่ตอนแม่เสียชีวิตแล้ว
ไม่เอาวันนา ลูก เปิดห่อผ้ามองเห็นเป็นห่วง แม่ ช่างระยำคำแก่ลูกข้าแม่กู
แกเห็นไหมไหนบอกมันเป็นคนดีนักหนาไง
ลูกจะขอตามล่า ฆ่าศัตรู
แม่
ไอ้มินทา
ผี
ไอ้ข้าชั่ว
เห็นแล้ว ทำไมไม่ทำแบบนี้
มันลบหลู่ดูหมิ่น ไอ้มินทาไอ้ชาชั่วน้องผีตาไปแคบ
ลามิโทนะจ๊ะ
ไอ้ชาชั่วมึงตายแน่
ลามิโทนะด้วยลามิโท
ไอ้มินทา
พี่มาลี เรื่องนี้เรื่องนี้ต้องมาบอกกันนะนะสยานะได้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 
เอา
นะนะ
เย้
แล้ว
อ้าวเฮ้
เอา
เว
เย้
้
ไม่รู้ว่าป่านนี้
ย้อนกลับมาทางด้านนาที
มิทาจะเป็นยังไงบ้าง
มาเลยครับมาลีครับ
อยู่นี่ลูกมาลี โอ้โห ขยันวิ่งแท้มีอะไรลูกอีหนูนะอะไรลูกเร็วๆเข้า
อะไร
เร็วๆมันมีเรื่องมันมีเรื่องแล้วสิแล้วเรื่องราวเป็นยังไงมันแกเล่าให้เขาฟังสิ
เร็วอะไร มี มีเรื่องอะไร โถแล้วนะจะไปรู้เรื่องได้ยังไงแล้วแกเป็นคนเอาเรื่องมามีอะไร
มิทามิทา
มีทาทำไม
มิทามาตัดหัว
ตัดหัวใคร
ตัดหัวผู้หญิงเห็นแล้วมิทาบอกว่าแม่เรียกแม่
ย่ามิทาตัดหัวย่าตัวเองมิทาอยู่ไหนตอนนี้
ตอนนี้นอนตามข้าแล้ว
ลูกแม่
เอา
เมื่อนาตยารู้ความจริงครับ
เย้